แล้วมึงร้องอะไรของมึงเนี่ย
โอ้
ขอแอบขอแอบ นะ
โหพี่โป้ใช้ K1 เหรอ
ปีโป้บอกว่าปีโป้น้องไม่มีปืนอะไรอย่างเงี้ย
ปืนมีอยู่บอกเดียว ใช้เควันฆ่าเลย
ไม่ได้พรุ่งนี้ต้องจัดเต็มซะหน่อยละ
อย่าลืมเลี้ยงผมด้วย50
พรุ่งนี้ไม่ได้เล่นนะ
บาทผมก็โหดแล้ว
โอ้โห เลือด
พรุ่งนี้ใครวอลแคนผมแจกคนละ50ตัว
ผมวอ
ใช่ปะล่ะ
เสียใจจริง
โอ้โห ลืมปรับเสียงโคตรดังอ่ะ
แล้วกันทำไมแม่นหัวจังวะ
ไม่ใช่ไงไอ้ไม่ไอ้จอร์จโคตรเล่นโคตรเกลียดอ่ะ ดูเขาอยู่
ทศกัณฐ์กลัวล็อกเหรอ
ตายห่า
โดดมามึงยิงหัวกูเลยอ่ะ
อุ้ยทศกัณฐ์ตัวล็อกทศกัณฐ์
หืม
ก็อะไร
มึงถ่ายคลิปอยู่ มึงถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เกิดเสียงฉัน
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เนี่ย ตายอย่างเดียวเขาจะกันโต
แตกอย่างเดียวเลยเหรอ
อะไร แตกอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่แตกแตกแตกยับเลยแตกเดี๋ยวแตกเลยอ่ะ
<laughs>
ฮะ
ใครเนี่ย
กูเครียดกูเครียด
ก็
โอ้แตก
อ่า
โอ้โหไอ้นั่นก็โหดว่ะไอ้ทีเก้าสิบ <coughs> มันต้องงัดหัวกันดีจังวะ
โอ้โห
เก่งไงไม่ต้องสืบเลย
แตกแตกแตกไอ้เรื่องหมวกหลุดแต่ไม่แตกทศกัณฐ์เดี๋ยวมึงอะ ไอ้ซอสซอสไอ้ซอสมึงซอสใช่ไหม พี่เจอเดี๋ยวพี่ยิงหัวแตกนะจ๊ะ
แอมมา
อะไรจ๊ะ
อื้อหือ
เจอแล้วเจอแล้ว
ข้าพเจ้ามาช่วยแล้วเอื้อเอกเข้ามาตอนสุดท้าย
เนาะ
ขอปืน ขอเป็นเสนาหน่อย
ว่าจอร์ดโปอ่ะ
เดี๋ยวไปด่าแม่งก่อน
ใช่จอร์จโฟ
ว่าจอร์ดโปอ่ะ ใครว่าเสนาแอม
ทศกัณฐ์ไง